ยังไงอะอยากจะไปที่ไหนก็ไป ขอให้มันอิสระเท่านั้น แล้วก็อาชีพที่สุจริตผมมาทุกอย่าง แล้วก็มาลงเอยคือครั้งสุดท้ายเนี่ย ผมก็เลยว่าคิดว่าที่เราอิสระแล้วไม่มีใครมาบังคับเราก็คือการเก็บขยะ ซึ่งเราจะทำตามที่เราต้องการ
เมื่อกี้เขาก็ถามผมว่าอยากจะกลับบ้านไหมผมใจผมอยากกลับ แต่ทีนี้ผมกลับไปแล้ว ผมไม่สร้างปัญหาภาระให้ทางครอบครัวผมผมเลยไม่อยากกลับผมถ้าตายก็ให้มันตายอยู่ที่นี่ซะผมก็คิดอย่างนี้จบๆไป
มันสบายใจอ่ะเพราะมันมันมันชอบแบบนี้แหละคนมันชอบแบบนี้อยู่บ้านก็บ้านก็ไม่ไม่อยู่ขี้เกียจรำคาญตัวคนเดียวก็เล่ไปแล้วนะเบื่ออยู่อย่างเงี้ยสนุกดีวันก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปทางโน้นมั่งหัวลำโพงมั่งมานี่มั่งเขาด่าทางโน้นก็มาทางนี้เขาไม่ให้นอนทางนี้ก็ไปนอนทางโน้นสบาย
เขามีแต่ทำไร่ทำนากันเราทำอย่างเขาไม่ได้เขาก็ไล่ที่เราไหมเขาก็ต้องไล่เราใช่ไหมใครเขาจะให้เรากินเขาก็ใครเขาจะมานั่งเลี้ยงเราล่ะคะเออมีแต่พี่น้องญาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราทำอย่างเขาไม่ได้
ตอนนี้ก็นอนฝันคิดว่าเราเป็นมาแล้วอยู่ที่นี่ ถึงนอนที่นี่ หลวงพ่อเณรหลวงพี่ให้ไปนอนที่วัดไม่ไปนอน เช้ามาหกโมงกว่าเกือบเจ็ดโมงกว่าเสร็จรอรับเข้าวัด
อายุเจ็ดสิบห้าเนี่ยเราทำอะไรได้นะเจ็ดสิบห้าเนี่ยนะเขาไปทำปุ๋ยมั้ง <laughs> เขาไม่เอาหรอก ขนาดไปไปขอเขาทำงานก่อสร้างเขายังไม่เอาเลยลุงไม่ไหวแล้ว อายุป่านนี้